ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 44 44 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 39 39 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 739 739 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้ะ ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า